เป็นแม่มันอย่างอีสันดาน โอ้
I see you whining and grinding up on the floor. I know you see me looking at you and you already know I wanna love you. You already
หมดความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
Oh, look at him tremble. He's gonna burst a blood vessel because I dissed his wife.
Don't you like it when these diamonds look like respect?
You can
Come a little closer, sexy boy, and inspect. A little.
ถอยห่างไปนิด อีกนิดหน่าและห่างอีกสักนิด อีกนิดหน่าและถอยห่างไปนิด อีกนิดหน่าและห่างอีกสักนิด อีกนิดหน่าและ
20 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ 20
ไป ไปก่อนนะ โอ้ ไปเร็วนะ
500 บาทค่ะ
ฮะ อะไร ผมไม่รู้จักเขา
ไม่รู้จักกันแล้วมาแซงคิวทำไม จ่ายตังค์มา
ทำอะไรก็ทำให้สุด บอกโอมมึงอย่าไปยอม และกูจะเป็นแม่งให้หมด นักแรปนักแทรปนักร้อง หรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอะ เฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวล่ะ คนอะไรทำไมมันเท่ขนาดเนี้ยอะ เด็กๆนะเขายังบอกพี่โอมมันเฟี้ยวจัด เฮ้ย หรือคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยว
1,000 บาท ถ้าป๊าห้ามพูดสีแดง โอเคปะ ห้ามพูดสีแดง อันนี้สีอะไร
สีขาว
อันนี้สีอะไร
สีดำ
อันนี้สีอะไร
สีเทา
อันนี้สีอะไร
สีเขียว
อ้าว ป๊าพูดสีเขียว
ทำไมอ่ะ
อ้าว ก็ป๊าพูดสีเขียวไง เสียตังค์อ่ะ
เนาะ ก็บอกห้ามพูดสีแดงไง
อ้าว พูดสีแดง พูดสีแดง แหม เราไม่รู้ เราไม่รู้ เราไม่รู้
She don't see us? You see me?
Yeah. Yes, I see you. You see me?
I love you. เชอบัวเนี่ย ใช่ อ่ะพูด I love you ดิ ไม่ใช่ ฉันให้เธอพูด I love you I love you ดิ อ่ะเขาก็เลย
ลิปไม่เหมือน อ่ะ เอาใหม่
อุณหภูมิห้องความชื้นได้ไหมครับ ได้ครับ มีไฟไหมฮะมีไฟไหมฮะ วัดฮาร์โมนิกด้วยฮะ
จงไม่เห็นกู
ทำไมกูจะไม่เห็นมึง มาดิ ล้างจานแล้วก็รองน้ำด้วย
อันนี้ก็คือติวยังไงไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ อันนี้ก็คือติวยังไงไม่ให้ปวดหัว เบาๆหน่อยนะจ๊ะเพื่อนเรานอนอยู่
เจอศิลปินเกาหลีค่ะ เจอทำไม พี่จอยเลดเวเวต จีฮุน เจอที่เซเว่นเขินมากถ่ายรูปก่อน
ฉันลงเล่นน้ำตอน3 ขวบ ฉันว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
3 ขวบ 3 ขวบเล่นน้ำ
ก็นี่ไงกำลังจะเล่าไง ลงแม่น้ำเจ้าพระยา ทีนี้3 ขวบเด็ก3 ขวบที่ไหนว่ายน้ำเป็น
ก็นั่นไงแม่พยายามฆ่ามึง
ถูกไหมแต่ฉัน ไม่ยอมตายในน้ำ ฉันพลิกตัวขึ้นมาเหนือน้ำ มองขึ้นไปหาแม่ฉันบนสะพาน แล้วก็ฉันก็ลอยตัวอยู่ อีกมือนึงฉันก็กวักมือเรียกแม่ให้ช่วย ร้องให้แม่ช่วย แต่สุดท้ายแม่จะดูความสามารถของเรา นี่แสดงว่าแม่จะดูว่า มึงจะเอาตัวรอดได้ไหม สุดท้ายไม่รู้จะทำไง สะพานมันก็สูงร้องเรียกแม่ แม่ก็คงจะไม่ค่อยได้ยิน ฉันก็เลยดำลงไปข้างล่าง ให้ถึงดิน ให้ถึงดินก็จำจับ แล้วก็มึงไปไหน
อยากมีผัว มึงหาแม่มึงบอกว่ากูจะเตือนมึงก็มาไปหาหนึ่งข่าวซอยแม่มึงกินอีห่ามึงเอ้ยไป อยากมีผัว
อ่ะขออนุญาตเสิร์ฟอาหารนะคะคุณลูกค้าค่ะขอโทษที่ให้รอนานนะคะ
แก้วกูค่ะเสิร์ฟได้ตรงคนด้วย
ขออนุญาตเก็บเงินด้วยค่ะ
จ่ายแล้วค่ะ
ยัง
มันน่ามันถามอะไร
ก็ค่ะหมดแล้วเหรอ
คุณลูกค้าไม่ได้จ่ายเงินค่ะ
อะไรอะไร
กูยังไม่ได้จ่ายเงิน
ใช่กูให้คนละ10 บาท แล้วกูซื้อไข่ซื้อน้ำมันมาเนี่ยพอไหมตังค์ที่มึงให้กูไว้อะพอไหม กูถามหน่อยสิว่าพอไหม นะมึงพอไหม มึงพอไหม ถ้ามึงอยาก
Right now, lick it good. Suck this just like you should. My lick my and my.
วันตรุษการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิการคึกคืนสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลอง
ไม่มีก็ไม่งอค่ะ